เชียร์ติดขอบสนามส่องเก้าแฟชั่นดาราสาวคนดัง รับชมศึกแดงเดือด นอกจากชุดทีมในดวงใจแล้วก็ยังอวดแฟชั่นปังๆ งานนี้จะมีใครกันบ้างแล้วแต่ละคนใส่ชุดอะไรไปดู เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ เก้า เบสรักวนี เปิดกันที่นักแสดงสาวและยูทูบเบอร์ เรียกได้ว่าหากใครเป็นแฟนคลับของสาวเบสแล้วล่ะก็จะเห็นได้ว่าเธอนั้นเข้าสนามดูฟุตบอลบ่อยมากๆ เรียกได้ว่าเป็นแฟนตัวจริง ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ยกครอบครัวเข้าสนามรับชมศึกแดงเดือด โดยชุดแรกมาในชุดวันซ้อมสวมชุดสบายๆเสื้อยืดกางเกงยีน แต่พอวันจริงก็สวมชุดทีมในดวงใจมารับชม แถมยังน่ารักสมกับเป็นสาวเบสเลยจริงๆ อันดับที่ แปด ก้อยอรัชพร ต่อกันที่นักแสดงสาวร่างเล็ก เรียกได้ว่าตามไปเชียร์ใกล้ชิดขอบสนามบุกไปสนามซ้อมพร้อมกับเสื้อทีมในดวงใจที่เต็มไปด้วยลายเซ็น แถมยังใส่มาดูในวันแข่งแม้จะเป็นการดูครั้งแรก แต่บอกเลยว่าเห็นสีหน้าแล้วดีใจไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ เจ็ด ดรีมอภิชยา เรียกได้ว่าก็ตามติดขอบสนามด้วยเหมือนกัน มาในชุดเสื้อทีมแมนยู คอลเลกชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เชียร์กันสุดใจจริงๆ แถมยังมีหนุ่มข้างกายอย่างหนุ่มมีนพีรวิทย์ไปด้วยอีกคน อันดับที่ หก นัตตี้ นันทนัท สำหรับว่าที่เจ้าสาวคนสวยก็ได้ไปเชียร์ติดขอบสนามกับสามีสุดที่รักแมนณัฐภูมิ สำหรับสาวยูทูบเบอร์คนนี้ก็เป็นแฟนหงส์ด้วยเหมือนกัน โดยเธอนั้นได้สวมชุดทีมลิเวอร์พูลมาเชียร์ข้างสนามพร้อมกับโพสต์และติดแคปชั่นติดตลกว่าถ้าเราไม่ได้ใส่เสื้อเบอร์สี่จะไม่ สี่ศูนย์ ไม่นะ แต่ดูจากสีหน้าของเจ้าตัวแล้วแอบเลิ่กลั่กไม่น้อย อันดับที่ ห้า เมพิชนาธ เรียกได้ว่าน้อยคนที่จะรู้ว่าสาวเมนั้นเป็นแฟนฟุตบอลด้วยเหมือนกัน ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้จองตั๋วรับชมศึกแดงเดือดขอบสนาม โดยเธอนั้นมาในชุดทีมในดวงใจทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าจะมาในชุดเรียบง่าย แต่ออร่าความสวยนั้นเกินตาเลยจริงๆ อันดับที่ สี่ มิ้นท์ชลิดา ควงแฟนหนุ่มภูผาเชียร์ชิดติดขอบสนามกันเลยทีเดียว จองตั๋วศึกแดงเดือด ซึ่งเจ้าตัวนั้นมาในชุดเสื้อทีมแมนยูด้วยอีกคน ชูป้ายเชียร์สุดใจ แถมยังพกความมั่นใจการโพสท่าถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียล และบอกด้วยความภาคภูมิใจว่า สี่ศูนย์ อันดับที่ สาม กวางเดอะเฟส สำหรับซุปตาสาวคนนี้ก็มาเชียร์กับเขาด้วยเหมือนกัน มาพร้อมกับชุดบอดี้สูทที่เรียกได้ว่าแซ่บเกินต้านมากๆ อวดไหล่ผิวขาวเนียน แต่เห็นแบบนี้แล้วเจ้าตัวเชียร์ทีมแมนยูนะเออ อันดับที่ สอง ใบเตยสุธีวัน ต่อกันที่นักร้องสาวสุดแซ่บสายแฟชั่นตัวแม่ มาพร้อมกับชุดเกาะอกในคอลเลกชันแบรนด์กีฬาระหว่างสองแบรนด์ที่เรียกได้ว่าแซ่บเกินต้านกันสุดๆ อันดับที่ หนึ่ง ดิวอริสรา คุณแม่สุดแซ่บที่เลิศไม่หยุดทุ่มทุน ควงสามีนั่ง วี ไอ พี ดูศึกแดงเดือดติดขอบสนาม พร้อมกับฟาดแฟชั่นสุดปัง ฉบับว่าที่คุณแม่สุดแซ่บตามแคมเปญคุณแม่สวยและรวยมาก ขนาดวันจริงก็ดูเหมือนว่าจะแย่งซีนกันอีกแล้ว มาในชุด trekking เปิดท้องโตๆที่กำลังอุ้มลูกตามสไตล์คุณแม่สายเปรี้ยวแย่งซีนทั้งสนามไปเลยเต็มๆ